ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พิกัดกับบ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ผมก็ได้งัวแม่ลูกมาใหม่แล้วครับนี่ งามๆครับ ชมเบิ่งเลยครับนี่ แม่สดลูกสวยครับ แม่ลูกแรกครับผม แข้งขาดีเล็บดีรับประกันทกถอนรับประกันเดือนหนึ่งครับรับประกันสากลนะครับ ชมเบิ่งเลยครับงัวลูกแรกครับ ความสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกลบครับ หนาเลี้ยงหนาเจ็บเด้อครับ สดได้เครื่องดำเครื่องโบดเบิดเลยครับ เบิ่งลูกสาวเหรอครับ ลูกสาวได้สามเดือนสี่เดือนนะครับ จิ้มดำหูดำครับ ได้เครื่องทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับ ชมเบิ้งครับ ครับ ครับเบิ้งงามครับ ถ่ายอยู่ริมคูสาครับส่วนครับบรรยากาศครับ ลามหัวกินหญ้าครับเบิ้งลูกสาวครับงามครับ เปิดราคาไว้สามหมื่นห้าพันห้าร้อยแล้วครับ พร้อมส่งส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ้งครับ เบิ้งแม่ครับแม่กินหญ้าดีแม่ลูกแรกครับสด ครับ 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 งามครับเริ่มเบิ้งคักครับ หางลามดีครับเลยเข้าลงอย่างมากพี่ละ ครับ แข้งขาก็ถือว่าดีบ่ขี้ไล่หรอกครับ ถ้ารอขอขารอหางนี่ก็มีห้อยเสียดรัดจังไงแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ คือหายแล้วเด้อครับนมมีติ่งน้อยๆสำเม็ดข้าวโพดเด้อครับ ครับบ่บ่เป็นหยังครับ ถือว่ามันสดครับให้ลูกดีครับ เป็นตะเลียงให้เราซื้อสองครับได้สองครับ มันก็ ผมว่ามันดีกว่าแม่ม่านอยู่นะมันเห็นตัวโคโมแล้วครับนี่ นี่ เมื่อได้รุ่นยากครับ ครับเบิ่งผมสิวนให้เบิ่งฟังทางนี้ ครับ ผมสิบ่หันไปทางตะวันออกครับมันสิย้อนแสงครับ ครับเบิ่งครับ เบิ่งครับ แม่ใหญ่ครับได้ใหญ่ได้ยาวครับ กินหญ้าดีครับเครื่องเครื่องดำหูดำจิ้มดำเบิดครับ ครับเบิ่งส้มเบิ่งครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังอะครับ ครับผม เอาละ เบิ่งครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับเบอร์โทรกับศูนย์เก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าแปดห้าสองแปดครับ ภาพฟาร์มครับโทรเลยครับส่งให้เลยด่วนเลยครับมือนี้เลยครับ ครับเอา กสิบ่ยาวแล้วครับเอาส่ำนี้แหละครับครับ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ